สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ เช้านี้อากาศแจ่มใสมากเลยค่ะ ยังพามาชมนะคะในรั้วในสวนค่ะ มะกรูดนะคะ มะกรูดที่น้องนันปลูกเป็นมะกรูดตัดใบนะคะ พืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งของครอบครัวนะคะ เขาสามารถสร้างรายได้ให้เราได้ ปีหนึ่งสองครั้งหรือสามครั้งในการตัดขายแต่ละรอบนะคะ แต่ละรอบค่ะ มะกรูดตัดใบของน้องนันเป็นมะกรูดกิ่งตอนนะคะ ตอนเองปลูกเองดูแลเองนะคะทุกคน ขยายพันธุ์เองอีกต่างหากนะคะ กิ่งตอนจะดูกิ่งขนาดนิ้วก้อยนะคะ ไม่อ่อนเกินไปไม่แก่เกินไปแล้วเราก็ตอนนะคะ ก่อนตอนก็แช่กับมะพร้าวก่อนนะคะ หนึ่งคืนหรือสองคืนค่ะ แล้วมาใส่ปุ๋ยใส่ถุงนะคะ แล้วก็ผสมด้วยน้ำหมักนะคะ น้ำเร่งราก เท่านี้เท่านี้ก็ออกรากแล้วค่ะ แค่สามสิบวันก็แตกรากแล้ว เราก็สามารถตัดแล้วเพาะชำในถุงได้ เพื่อจะรอเตรียมลงปลูกนะคะ การขยายพันธุ์ของน้องนันทำแบบนี้นะคะ ทุกคน ช่วงนี้เป็นหน้าฝนต้นไม้ในสวนในไร่เขียวชุ่ม เขียวชอุ่ม ไปหมดเลยค่ะ ทำให้เราดูแล้วเย็นตาสบายตานะคะ สิ่งที่งอกที่งามที่กำลังเจริญเติบโต เช้าเช้าเย็นเย็นนะคะทุกคน ดูกับต้นไม้ ดูกับธรรมชาติ อยู่กับเสียงนก ตอนนี้ไม่รกนะคะ ตัดหญ้าแล้วค่ะ ไม่รก ไม่รกค่ะ มะกรูดนี่เลือกเพี้ยไม่มีมากนะคะ มีเพี้ยไฟอย่างเดียวช่วงช่วงหนึ่งแค่นั้น เพี้ยไฟน้องนันก็กำจัดโดยการ ใช้น้ำปูนใสหรือน้ำขี้เถ้านะคะ ที่เราหมักแช่ไว้นะคะ หนึ่งอาทิตย์หรือสองอาทิตย์แล้วเราก็มาฉีดพ่นนะคะทุกคน การดูแลไม่ยากเลยนะคะ หน้าแล้งให้น้ำวันละครั้งนะคะ หน้าฝนเราไม่ต้องให้น้ำเลยค่ะ มะกรูดอยู่ได้ เขาเป็นพืชทนแล้งนะคะ ประเภทเดียวกับน้อยหน่าค่ะ น้อยหน่าก็ทนแล้งนะคะ ตอนนี้นันลงทุเรียนไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวทีมต่อไปนันจะให้ดูทุเรียนนะคะ แล้วก็จะขยับไปให้ดูการเจริญเติบเติบโตของต้นสักด้วยนะคะ ที่นันปลูกเป็นไม้ใช้สอยค่ะ แต่นั้นหาไม่ได้มากนะคะ ต้นสักที่มาปลูก ไม้ประดู่ก็มีเป็นบางต้นเท่านั้น มาปลูกแซมเป็นไม้เนื้อแข็งไม้ ไว้ในไร่เผื่อวันข้างหน้าจะได้ใช้เนื้อไม้ค่ะ อันนี้ที่ปลูกเห็นผ่านมานี่เป็นกระดังงานะคะ ไว้เลื้อยเอาไว้เลื้อยขึ้นสูงค่ะ มุมมุมหนึ่งที่ลูกชอบมานั่งพักผ่อนกันนะคะ กกมะขามนะคะ นี่คือมะกรูดนะคะ ที่ออกลูกก็มีนะคะ ประโยชน์ของลูกมะกรูดก็มีมากมายนะคะทุกคน นอกจากทำเครื่องแกงเครื่องเทศแล้ว เขายังเป็นทางด้านยาด้วยนะคะ สมุนไพรอีกนะคะ ลองศึกษากันดูนะคะทุกคน นั้นเคยนำเสนอไปแล้วในคลิปก่อนๆนะคะ การปลูกมะกรูดตัดใบนี้ไม่ยากนะคะ การออกขายสู่ตลาดก็ไม่ยากนะคะ มีพ่อค้ามาติดต่อซื้อเราเองโดยตรงเลยค่ะ เราไม่ต้องไปออกขายที่ตลาดนะคะ นั่นจึงขยายพันธุ์แล้วก็ปลูกมะกรูดนะคะ ทุกคน เพราะเราไม่มีเวลาอะไรมากพอนะคะ อย่างคติที่น้องนันบอก บอกนะคะ ปลูกทุกอย่างที่เรากิน กินทุกอย่างที่เราปลูกนะคะ มีเวลาเราก็รดน้ำ ให้ปุ๋ยเท่านี้เขาก็เจริญเติบโตให้เราเห็นได้ชื่นใจแล้วค่ะ อีกแถบหนึ่งของฝั่งของต้นมะขามนู้นเป็นมะนาวนะคะ แปลงมะนาวนะคะ นันเคยลงคลิปมะนาวให้แล้วนะคะ ที่ปลูกกับดิน แล้วก็มะนาวที่จะปลูกกับวงอีกนะคะ ลูกดกลูกดกนะคะ แปลงถัดยบมานี่คือมะกรูดนะคะ วันนี้ชมมะกรูดก่อนนะคะ เห็นใบอ่อนๆเขาไหมคะ กระทบกับแสงแดดแล้ว ดูสวยดีนะคะทุกคน นั้นก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอก ทำเท่าที่เราทำไหว อันนี้คือปงนะคะ กอใหญ่ของบ้านนะคะ ปงค่ะ เป็นไม้มงคลนะคะ ต้นปงค่ะ อีกหนึ่งกระถางนะคะ เขาเป็นไม้ประดับไม้ทรงพุ่มนะคะ ใบเขาจะเป็นเล็กๆเรียวๆปลายแหลมนะคะ ปงนะคะ ใบเขาจะเป็นมันนะคะทุกคน นี่คือต้นปงนะคะกอใหญ่ของบ้านนะคะ มาชมมะกรูดกันต่อค่ะ นี่อีกแถบหนึ่งนะคะของมะกรูดนะคะ ขยับมาขยับมา อันนี้มะกรูดนั้นปลูกปลูกได้สองปีนะคะ แปลงตรงนี้ มีอยู่ประมาณสี่สิบกว่ากกนะคะ ขยับไปนู่นที่นั้นลงปลูกก็เป็นพวกมะพร้าวน้ำหอม มะม่วง กระท้อน เลาะริมเป็นกล้วย ตรงไหนรกยังไม่ปลูก ตรงไหนเตียนปลูกไว้ก่อนค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรค่อยๆทำเวลาเรายังมีอีกเยอะ ใบกำลังออกกำลังงามนะคะ ชมธรรมชาติในรั้วในสวนกันนะคะ น้องนันขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ รักๆทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ นันรักทุกคนทุกคนค่ะ ไหว้สวยๆเลยค่ะ บ๊ายบาย love love รักๆนะคะ